ปัจจุบันผู้ประกอบการก็มีการนำเอาระบบบริหารจัดการที่เป็นมาตรฐานต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้ในการบริหารธุรกิจเพื่อให้มีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพัน นะซึ่งเป็นเกี่ยวกับระบบนะคะในเรื่องของการบริหารงานคุณภาพนะคะหรือในเรื่องของ ไอ เอส โอ หมื่นสี่พัน นะคะซึ่งเป็นในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ ห้าหมื่น เรื่องของการจัดการด้านพลังงานเป็นต้นนะคะฉะนั้นการที่ทางสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ยได้กำหนดหลักสูตรมกเก้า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 ขึ้นมาเนี่ยค่ะนี้ก็จะเป็นการที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเอามาตรฐานต่างๆเหล่านี้มาใช้กับมาตรฐานเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะภาคอุตสาหกรรม ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์เพราะว่าเพื่อจะเผยแพร่มาตรฐานมกเก้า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 เนี่ยนะคะก็ทำให้เป็นหลักสูตรขึ้นมาสำหรับใช้ในการฝึกอบรมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้าไปใช้ในธุรกิจในการบริหารจัดการ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะก็จะทำให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะค่ะ สังคมไทยเราเนี่ยก็คงต้องการอยากจะได้บุคลากรที่มีคุณภาพ เพราะเราจะต้องแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น ต้องมีการพัฒนาทักษะของตัวเองนะให้มีประสิทธิภาพรวมไปจนถึงในเรื่องของภาษาด้วยนะคะเพราะว่าจะมีการติดต่อค้าขายเดินทางไปมาหาสู่กันเนี่ยอย่างเสรีมากขึ้น ฉะนั้นการที่เราจะสามารถที่จะติดต่อกับเพื่อนบ้านเราได้ อย่างน้อยก็ต้องมีความรู้นะคะด้านภาษาอังกฤษเป็นต้นนะคะหรือถ้าสามารถรู้ภาษาของประเทศเพื่อนบ้านได้ก็ยิ่งดีนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีความรู้ในเชิงทักษะด้วย แล้วก็ในเรื่องภาษาด้วย ใส่ใจใฝ่รู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมายต่างๆ ในการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะโดยที่คำนึงถึงเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะทำอย่างไรที่จะให้มีการใช้มาตรฐานต่างๆ โดยสอดคล้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ